ครับ สวัสดีครับ ผม Tonkaizen นะครับ จากร้านต้นตาลนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เป็นเมนูวันหยุดนะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหน พอดีก็มีเสบียงอยู่ที่บ้านอยู่ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เป็นเมนูซาบะย่างเกลือนะครับ เกลือข้าวญี่ปุ่นนะครับ เรามาดูวัตถุดิบนะครับ ที่ต้องมีมีอะไรบ้างนะครับ มาดูครับ ก่อนอื่นก็เป็นซาบะนะครับ ที่เราแล่ไว้แล้วนะครับ ส่วน ใครอยากรู้วิธีการแล่ก็คือดูในคลิปผมได้นะครับ ก็ส่วนถ้าแล่ไม่เป็นก็ตามแมคโครจะมีขายแบบแล่แล้วนะครับ อันนี้ผมแล่เองนะครับ ส่วนผสมอันดับแรกก็จะเป็นวัตถุดิบก็คือเป็นซาบะนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือที่ใช้ในบ้านก็ได้ครับ ใช้ได้ครับ ก็เป็นพริกไทยป่นนะครับ แล้วก็เราจะทำการ ย่างในกระทะนะครับ ย่างในกระทะโดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ยากครับทำมันเองได้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกนะครับนำเกลือนะครับโรยไปที่ตัวปลานะครับ เป็นเกลือที่ใช้ทำกับข้าวที่บ้านก็โรยแค่พอประมาณนะครับ ปกติเราต้องใช้เป็นหัวเกลือ ที่ซื้อตามห้างครับตามร้านนะครับ นี้เราก็โรยแค่พอประมาณนะครับ ก็แตะๆไป ไม่ต้องเยอะมากครับ มันจะเค็มนะครับ ก็พอประมาณ นะครับ ก่อนก่อนตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ นิดหน่อยครับ คลุกเคล้ากันประมาณนี้ครับแปะไปประมาณนี้ ครับ แล้วก็เสร็จแล้วหงายอีกด้านนึงนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ โรยเกลือลงไป นิดหน่อยนะครับ เพราะเราสามารถมาปรุงเพิ่มได้ตอนเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ พริกไทยลงไป จริงๆต้องใส่มือแล้วมันจะโรยง่ายครับ โรยมันจะรวดเห็นไหม จะโรยพริกไทยลงไปให้มันทั่วนะฮะ แค่นี้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการย่างในกระทะนะครับ วิธีการย่างคือเราต้องเอาส่วนหนังนี่ลงไปในกระทะก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับการย่างในกระทะนะครับ เราจะใช้น้ำมันใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้กระทะ มีความมันนะครับ มันจะได้ปลาไม่ติดนะครับ ใช้ไฟอ่อนที่สุดนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำปลาที่เราทำไว้นะครับ หมักแค่ห้าถึงสิบนาทีก็ได้แล้วนะครับ ด้านหนังลงก่อนเลยนะครับ ครับ แล้วก็ ทอดในส่วนหนังก่อนนะครับ ให้มันสุกพอดีนะครับ แล้วค่อยกลับด้านนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะย่างในส่วนหนังนะครับ ก็ถ้าคิดว่ามันใกล้สุกแล้วก็ลองกัดดูนะครับ ก็ สวยงามครับ สีสันจะออกมาประมาณนี้แหละครับ พอดีแล้ว นะครับ ย่างอีกอีกอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับใช้ไฟอ่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจัดใส่จานนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับเป็นซาบะย่างเกลือนะครับ เสิร์ฟพร้อม มีมะนาวนะครับเครื่องเคียงนะครับบีบลงได้นิดหน่อยครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับนี่มีปูอัดนะครับ แล้วจะมีขิงดองจากร้านต้นตาลนะครับ แล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่นนะครับ ปกติเขาจะทานกับเป็น ปกติจะทานเป็นกับเป็นไอ หัวไชเท้าขูดนะครับแล้วก็ผสมกับ โชยุนะครับ นะครับแต่ วันนี้ผมไม่มีหัวไชเท้าวันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มเทริยากิ จากสูตรของร้านผมนะครับเอามาประคองด้วย กินพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันครับ ครับ อ่าลอง เทสก่อน ปลาก็จะออกหนังกรอบๆนะครับ เป็นซาบะ ทอดเกลือมันจะออกกรอบๆนะครับชิมก่อนรสชาติ อืม มันจะออกเค็มๆ ก็ หอมพริกไทย อืมนี่ยังไม่ได้บีบมะนาวนะ ลองกินกับข้าวญี่ปุ่น ลองกัน ครับนี่กินแบบง่ายๆเลย อืมอร่อย ดองครับ อืม กินขิงดองอร่อยมากเลย อ้วนเลยจิ้มเทริยากินะ อืมฟิน ครับ เดี๋ยวลองบีบมะนาว บีบมะนาววันนิดนึง ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ลองดูเนื้อปลาครับ แน่นเลยอุ้ย บีบมะนาวด้วย อืม อร่อยมากเลยถ้าบีบมะนาวอ่ะ อร่อย ใครที่ชอบเค็มก็ใส่โชยุเพิ่มนะครับเป็นซอสโชยุนะครับอยู่ปกตินะครับปกติเขาจะ ผสมกับหัวไชเท้านะครับ อือหือ อร่อย ขิงดองอร่อย อืมบีบมะนาวแล้วอร่อยครับ อือหือ สุดยอดครับไปลองทำมาดูนะครับย่างเกลือง่ายๆนะครับ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเลยก็คือ เครื่องเคียงมีแค่นี้แหละแล้วก็บีบมะนาว นะครับนี่เทริยากิผมแค่ว่าเอามาลองกินด้วยเฉยๆปกติจะไม่มีจะไม่มีซอสเทริยากินะครับจะมีแค่เครื่องเคียงตามที่เห็นแล้วก็จะเป็นโชยุ โชยุกับหัวไชเท้าครับ แล้วกินเนี่ยมันเค็มๆอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย